สวัสดีค่ะพี่พี่ค่ะไลน์นี้มาพบกันกับกางเกงเอวยางยืดอ e ีลาสติกแพนค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะไลน์นี้มาพบกันกับคนสวยคนเดิม<ๆ>เพิ่มเติมคือนะคะนางพยาสี 8, ่แปดพี่ยุ้ยกระโปรงอ่ะสี 8, ่แปดหรือสี่เจ็ดรอยยายมึงดูนู่นนู่นใบพี่ใบพี่อยู่แท้วบนโต๊ะ กระโปรงมันสี 4, น่เจ็ดหรือสี่แปดนะหรือสี่แปดจ้ะค่ะพรีเมียมค่ะค่ะมิจงหมดแล้วตัวนี้กระโปรงัดิดิดมดิดิอยอสวัสดีค่ะลูกค้าค่ะไรนี้มาพบกันกับ <c oughs> อีลาสติกแพนด์แม่ค้าลูกค้ากางเกงเอวยังยืดไปเลยนะคะ hello everybody i love you very pop ออมไอโฟนพี่ลืมชารนะ์จอ่ะออมเสียบตูดให้ด้วยดิบัดดีจ้าเม่อีลาสติกแผ่นมาสี่ลูกเธออีลาสติกแผ่นอีลาสติกแผ่นมีลูกค้าเคยถามหาอีลาสติกแผ่นอยู่นะวานมีวะ่ะอุ้ยพลาดแหละสอนแต่คนอื่นวะ่ะโอเคอะไร ๋อขอโนโ่ที่มันช้าๆไงเขาไม่เอาพี่เออได้ได,ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้เลยบอกลูกค้าเดี๋ยวพี่จัดการให้เลยพี่คะสวัสดีค่ะอีลาสติกแพนค่างเกงเวอวยางยืดนะคะคุณพี่คะ่ะใช่ทำไมหรอก็เอาขึ้นรถไปสองไงก็ส่งวันนี้สองไปแล้วไงไม่รู้ของคุณธัญ,ญพรเออใช่ วัดดีคุณพีอ I l o เลฟ o ูอะไรแล้วนะ mm hmm. มาจา้าอันนี้รหัสใหม่เลยนะคะเพิ่งได้มาครั้งแรกค่ะน้องวาวนะคะเวลน้องเวลน้องเวลหุ้ยญิงโอ้หม่ตอดโอ้ม่ตอดพี่สวัสดีไหม่ตอดพี่ยุ้ยโอเ้เขาขึ้นหอยไม่เสร็จถ้าขึ้นเสร็จพี่ยุ้ยปิดประตูลงให้หนูหน่อยนะตอนนี้หนูรีวิวไม่ได้เพราะว่า ใช่ค่ะส่วนจอมก็ไม่ได้จริงหรอก็สวยอยู่ดูพี่ดิจะครบเดือนอยู่แล้วพี่อาจจะครบเดือนอยู่แล้วออมเอวยังยืดเอวยังยืดเธอเอีลาสติกแพนเอวยังยืดอู้จียูเธอจียูเออังไม่มีจียูเอวยังยืดสวยมากพี่แอมสวยมาก พี่จ่าอีลาสติกแบนโอ้โหพี่เอวยังยืดพี่ไปหวานแล้วผ้าโอ้โห<ม>า้าใหม่อะไรเบอร์นี้จีอยูเอวสมอกหลังอือ้อาอเอาแขวนเลยสวยขนาดนี้ลุยอุ้ยน้ององ้อมสวยมากเธออือใหม,ม่มากเธอใหม่เกินไปหู้จีอยูอแล้วยิงอ้อมสมอกหลังอีลาสติกแพนขามมาด้วยพี่จ่าสวัสดีจ้าไรนี้มาพบกันกับอีลาสติกแพนนะาเออดูบิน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  พี่สามาบินกันบินบินบินหูช็อกโกราฟินเอวยังยืดคุณพี่พี่จารหัสนี้ได้มาครั้งแรกเลยนะคะเปิดซิงเวอร์อคนสวยเซเล็ก 2008. 2008. พันแปดพันแปดพี่น่าหนาสีวันนี้พี่ทำนี้ทั้งวันเลย<ำ> <laughs> คนสวยเอาเซเล็กไปล่ะเนี่ยจะมาแบ่งครึ่งแล้วน,นี่เพราะว่าเมื่อเช้าอะ่ะทำทรงแบ่งครึ่งไปแล้วลูกค้าซื้อนะก็เลยแบบหยามหยาม เกางเกงเอวยังยืดอีลาสติกแผนจะโอ้จียู่กแล้วยิงอ้อมอ้อมเลือกเอาเลยนะเธอแล้วได้มาสี่ลูกอู้สวยมากได้มาสี่ลูกเธอนะคะอันนี้แปรตรงตัวเลยอีลาสติกแผนเอวยังยืดสวยมากมคล้ายท้าจูราสสิกเวิลด์จำนวนตัวยังไม่ทราบเลยนับให้นะคะเร็วๆถ้าโอนตังตอนนี้จะส่งของให้เลยจ้ะเพราะว่าออกสองคันจ้าน้อง,อ,อ,งอ้อมเนาะอู้เอยังยืดคูลอดด้วย อุ้ยน้องอ้อมอ,อุ้ยชายจะอ๊อยอุ้ยดูดิใหม่มากเลยว่ะโอ้โหแม่เอวยังยืดสวยมากผ้าใหม่มากผ้าใหมมากเลยยายุ้ยยายุยลูกค้าเอากระโปรงลูกหนึ่งอีกเมื่อกี้อ่ะขึ้นของใหง้ดยได้ปะด่ะโอ้ยคอตตอน <c oughs> จี้ยุยอีกแล้วโอ้ทำไงดีวะยายุ้ย <c oughs> มันไล่ไม่ได้ว่ะ นี่จีอูจีอูแล้วเธอ,อใหม่มากแต่สีสันบ่อุ้ยสมอข้างพี่สวยมากยกลูกหกพันเก้าเซ็ตเล็กพันแปดเซ็ตเล็กพันแปดเล็กพันแปดมาสี่ลูกเปิดลูกแรกจ้ะเอาเซ็ตนี้โอเคคนสวยให้พี่ส่วงวันนี้ไปเลยเนาะคนสวยโอนพันแปดเดอ้อ <c oughs> เออโอเคไว้ไไไมือหนึ่งมือหนึ่งไปห้อยอย่ายุ่ย,ย,ยลูกค้าเอาแล้วนี้เรเออเร็วเรเร็วลูกค้าเอาอ้อมกูทำหลอดเออมึงยืดเออ ไม่ต้องรีบเพราะว่าจอมต้องขับเองนะคะเพราะว่าไปสองคันค่ะไม่ต้องรีบไม่ได้ต้องกลับมารับลูกด้วยอุ้ยแม่เอ๊ยยังอุ้ยเอิร์ธมิวสิกสวยมากเอาเซตนี้ลูกค้ารับแล้วเซตนี้อ่อมแต่ก็ต้องแขวนสวยเพราะว่าต้องถ่ายรูปแม่ฮะเออเเดี๋ยวโทรบอกให้เขารับยกลูกหกพันเก้าพี่มีก้อนไหนแค่สามจะบอกว่างเกงเขาต้นหญิงนะคะแม่เหลือเออไม่เหลือว่ะหมดแม่เกือบขายเกินนะคะโดนด่า มาสี่ลูกอ๋ออยู่นินคนแล้วหิิงอ้อมเซตเล็กพันแปดครึ่งลูกสามพันห้ายกก้อนหกพันเก้าจ้าติงติงติงโอ้โหสวยมากโทษดูเอวยืดพูดว่าเหลือนี่โดนเบิร์ดกระโหล,ก,ก,ลนอก,อกนะบอกเลยเลยน้องหญิงนะอุ้ยอีลาสติกแพนเธอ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 ต้องซื้อโอ้โอ้อมดูดิสวยมากกองเกงทรงอะไรวะ ยี่จุห้าะตอนแรกพี่จะแบ่งครึ่งแต่ลูกค้าเอฟแล้วเนี่ยเสร็ล็กเนี่ยเดี๋ยวเขาก็โอนลูกค้าลูกค้าประจําพี่เองอะไรอ๋ออู้ตะอูตะอูเม่ะสะอาดมากเลยอะ่ะน้องหญิงใช่คนะ่ะตอพเห็นตอกดอกอ่ะพี่เห็นต็นดอกว้ายสวยมากเธอพี่ไปวันนี้ไม่ต้องโอ้โหแทบจะไม่ต้องลุ้นเลยว่ะพี่โอ้โหดูสวยมากปึ้งมากเธอ จียูอีแล้วมีที่มัดเอวด้วยออ้ยจำนวนตัวเดี๋ยวให้ย,ย้ยนับให้แต่แป๊บนึงย้ยูกำลังขึ้นของอยู่นะคะตีลังกาแปดร้อยตลบแล้ว <c oughs> พี่ติ๊กมาเอาเร็วเอวยังยืดอีลาสติกเร็วสวยจํานวนพี่เพิ่งได้มาครั้งแรกเลยเดี๋ยวรอนับจานวนอีกนิดนึงนะป้าพี่นิสดียเเดี๋วยวพี่ค่ะรอแป๊บหนึ่งนี่ดึงเอวโชว์เลยเนี่ยนะคะยังยืด พี่มอนิกาเราบอกดึงเบาๆถเอวตายบอกเออเดี๋ยวยางยืดเขาสีอ่ะโอ้โหเบาขนาดนี้จำนวนน่าจะเยอะน้อมเนาะเบามากเอ้ายิงอ้อมตูได้แดกลอนดอนมึงแดกลอนดอนดิงตองนิงนองนิงดองพี่เบามากจำนวนน่าจะเยอะกางเกงปกติมันเจ็สิบห้าตัวพี่ต่อต่อเซตในยี่สิบห้าโลแหมพอกูหยิบให้นะดำ วุ้ยสมอหลังพี่ทรงคูหลอดลรอ,กร,อกระบอกว่ะไปเรื่อยๆตามชั้นผ้าจ้านะจ๊ะเอวยังยืดเธอหุย้ยเกินไปไหมล่ะอีลาสติกแพนเธอตัวนี้ดับเบิลยูสองห้านะจ๊ะแม่ดับเบิลยูสองห้าเด้ออู้อุ้ยอองตัวนี้สวยมากเอาบอสวยมาก,มากเอาแล้วโทรศัพท์คือมีสองเครื่องแต่ว่าไลหนึ่งเครื่องแย่งกันหนึ่งเครื่องพี่ด,ดูสวยมากาคือสวยแท้เอาหญิงออมเธอเบิ้ง สูบึงที่ไหนอุย้สยสวยมากเลยอยากแขวนลายเลยว่ะเนาะยี่สิบสองจุดห้าโลจำนวนตัวรอสักครู่อย่ายุ้ยขึ้นของอยู่จะใช้โรทรศัพท์จะใช้โทรศัพท์ถ่ายรูป,รปโอ้ยแม่โอ้ยสมอกหลังเธอสวยมากผ่า <c oughs> สั่นมากเลยค่ะโอ้โหแม่คอยดูนะมึง,องโอุ้ยอีกอ้อมรีบบอกอยู่ทานอุ้ยดูดิเท่าไหร่แล้วล่ะอีกบกระจายสิสองเอง ยาชื่นหนูไล์ก่อนดีกันอ่ะไม่ได้อีกอยาอยุต้องไปขึ้นของทุกคนไม่ใช่เดี๋ยวสติอายุายตเตลิดแล้วโดนนะคะโดนหนึ่งดอกยายอยุอย,อยาเป็นผู้จัดการเรื่องการขึ้นของไงพี่เอาสี่แปดกระโปรงชีฟังพรีงเมียมหนึ่งลูกแต่ว่าอลยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงโอ้ยสวยมากโอ้ยสวย กระโปงสวยมากคุณจอมะสะอาดมากรีดไปยิ้มไปพี่มินตอนจอมรีวิวนะโอ้ยจะเป็นลมพี่มินตอนจอมรีวิวอุ้มสวยมากเนี่ยลูกค้าซื้อยกลูกอีกแล้วพี่มินโอ้ยบบอยางอันนี้เซตเล็กลูกค้าซื้อเซตเล็กไปวนันพี่มินรถนี้มาโอ้ยใจฟูมากนะคะโอ้ยยกลูกหกพันเก้าพี่กระสอบใหม่มีอีกสามโอ้ยพี่อีลาสติกแผ่นอีลีทพี่ดูสมอง เนี่ยลูกค้ากำลังจะเข้ามาเอานาโกดังอะกระโปงอะลูกนึงแล้วก็ลูกค้าสั่งอยู่สุพรรณอีกหนึ่งลูกพี่เลิศเลอพิเศษมาแค่สิบด้วยปะเดินอุ้ยมาหนึ่งแล้วว่าโอ๊ยชั้นเกินไปไหมพลาสติกแผนยายข้างหน้ายาสวยมากเลยนะหนูบอกให้นี่แต่ว่าชั้นมันยังไม่ถึงไงไปเรื่อยๆชั้นโอ้โหดูผ้าโคตรใหม่ใส่หรือยังก่อนถามหน่อยข้าใหม่มากเนาะพี่มินเนาะ แต่ดับเบิลยูสี่ห้าก็มานะพี่มินยังไม่ได้เปิดหรอเว้ยพอดีกําลังเหอไอกระโปรงพี่เนียมแล้วเดทนะเว้ยเดทเยทชิฟฟงเดทชิฟองพี่เมียมนะโอ้โหโอเคอันนี้ของคนสวยของพี่จันทิมาอ้โหยแม่เจ้าสวยมากเพอหืมีจีอยู่อ่างทองไปไหนเพมอูไม่เอาขนส่งเดิมบอกเพมงี้อ้อไปบอกเพมใกล้ๆที่เขาอยากได้ขนส่งสมัยก่อนนู้น โอ้ยโอสวยมากอันนี้แบนทั้งนั้นนะแต่ว่าฉันไม่ได้ดูให้ทีโอ้โหสวยมากเป็นเอวยังยืดไม่ก็ต้องรีเควสขนส่งให้เขาด้วยปะ่ะล่ะดูดูบินขนส่งเกา่าอันเกา่าเขาเอะออที่เขาคอนเก่า,านั้นเขอดูสวยมากโูแล้วแล้วมันต้องเปิงพี่อันนี้จีอยู่นะเว้ยเห็นอย่างงี้เนี่ยอย่ามาเล่นเล่นอย่ายุยนับจำนวนตัวให้เลยได้ป่ะอย่ายุยเสร็จเรื่องงานอย่ายุยยังเหรอเฮ้ยเขาจะเอาส่งหรือปะเนี่ย เอาเลยส่งเลยจิมจิมมานับจำนวนตัวให้แป๊บหนึ่งดิโอ้ยสุดสเดี๋ยวนับจำนวนตัวให้เลยเซ็ตเล็กพันแปดพี่เต็มลูกหกพันเก้าครึ่งลูกสามพันห้าเตารี่ก็จะไหม้นะแม่วันนี้วุ่นวายมากขออีตัวหนึ่งโอ้ยสวยพี่เซ็ตเล็กพันแปดพี่จ๋าครึ่งลูกสามพันห้าเดี๋ยวนับให้ตอนนี้เลยอ่ะครบแล้วนะเริ่มเซ็ตสอง คุณจันที่มาคุณจันที่มาถ้าให้ส่งตอนนี้ทักแชทพี่เลยนะโอนตังตอนนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นของแล้ว G U S L สอยวยมากตัโอ้โห,โโหกำลังนับจำนวนตัวนะจ๊ะพี่รหัสนี้ยังไม่เคยได้มาเลยพี่จ๋าคงได้มาโอ้ยพี่สวยมากบึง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 แป๊บหนึ่งนะคะโอ้เกินสาร่าอ,อีกอ้อมกูได้สาระะ่าค่ะ ตรงนี้จะมีเวอน2นะคะใช่ค่ะโอ้โหซาร่าตัวใหญ่ซาร่าใส่เอลพีใหญ่มอกโหขอบคุณค่ะน้องออมเต็งกิววัมัดมานออ้องออมมาหาพี่โอ้โหเอวยืดวสวยมากเธอ,อเป็นลมไปเลยค่ะคุณพี่พี่ดูสวยมากอันนี้เซตสองผู้ใดเอาเดอร์เร็วจะส่งให้ตอนนี้เลยเอโอ้จียุกแล้วม,มันเป็นผ้าอะไรวะเนี่ยผ้าเปลือกไม้หรอวะผ้าอะไรไม่รู้ โอ้โหสมอกข้างเธอตัวนี้ไซส์เอ็มโอ้ยิงอมดูดิสมอกหลังว่ะขอโทษดิสมอกข้างอะไรก่อนปังมากเอาอมเดี๋ยวค่อยแขวนอมช่วยพี่นิดเดียวโอ้โหพี่อันนี้ยืดทั้งตัวเลยใหม่ใหม,ม่เนาะหญิงอืมสวยมากเธอังกะะังแเอาโรล,ลี่ฟาร์มเธอฟรีไซส์สวยมากอิลาสติกแพนน้องอมน้อปังมากอ้ย ข้าร้องพี่เก้าสิบตัวเก้าสิบเลยวะเก้าสิบตัวพี่เซตแรกมีเก้าสิบตัวการทำเก้ากระสับแสบกระสับแสบกระสับแสบประมาณสามร้อยสิบตัวบวกลบเดี๋ยวของคุณจันที่มาเดี๋ยวขึ้นรถเลยไปยังเขาน่าจะยังไม่โอนอ้อมเอ่อถ้าพี่เขายังไม่โอนก็ไม่เป็นไรนะดูก่อนถ้าตอนนี้ไม่โอนก็เดี๋ยวส่งเป็นวันจันทร์เลยเดี๋ยวมันไม่ทันเออวัดวันพุธเลยเหรอ เออเออเออเขาจะดีโอเคโอ้ยทอทอเดซี่เดซี่เอายังยุดสมองล่างสวยมากอืมสมองข้างโอ้ยสมองข้างสวยมากอ้อมเอาไหมตัวนี้มันกี่สีฟ้าสวยดีเฮ้ยหญิงเคิร์ดน่ะแม่อ้อมน่ะแบรเชอรี่ค่าส่งอยุธยาเหรอพี่เซตเล็กร้อยห้าสิบครึ่งลูกประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบแล้วก็ยกก้อนประมาณสามร้อยห้าสิบก้อนใหม่นะพี่นะพี่ก้อนใหม่หนูมีแค่สามนะพี่นะเพราะว่าหนูได้มาสี่ลูกเอง อสวยจังเลยอีลาสติกพี่คะยูนิโครพี่เอาเลยเซตนี้เซตเล็กพันแปดนะพี่นะดูมันสัญบญไปเอวย,ยืดเลยเอีลาสติกแผน่นฮึมฮึปุรย่โอ,โอดูดิสมอกข้างสวยมากเดี๋ยวจะรีวิวไว้ให้เอวยังยืดสัญบญไปเอวยังยืดน่อยอิ่มนะงอเน่อยยืดเลยโอ้ยดู จอมดึงให้ดูด้วยนะคะแต่ไม่ดึงแรงนะคะเพราะว่าพี่ลูกค้าเขาเคยแซวว่าอย่าดึงแรงเดี๋ยวยางเขาขาด <c oughs> มือหนึ่งด,ดิเอาอดิสนีย์ดิสนีย์มือหนึ่งพี่จา๋าดิสนีย์แฟนตาซีช็อปมือหนึ่งพี่ดิสนีย์โอ้โหอันนี้ทารีน่าจะสวยเว้ยดูดิคือเก้าสิบตัวเลยแม่เก้าสิบตัวเลยคือผ้ามันเบาบางมากแม่ดูดิเก้าสิบตัวเลยพี่ตีไปประมาณสามร้อยห้าสิบแล้วกันดูดิอันนี้สมองข้างนะพี่นะหนูไม่ได้รู้ซิให้ อดูดิมันเป็นผ้าที่ใส่สบายเลยน้องอ้ําเนาะโอ้ยที่ดูตัวนี้คูลอดเลยคูลอดเลยหิงสวยมากแล้วดูสรองอัดพรงอัดพลีดสมผ้าร่องเนี่ยดูดิอืมพี่โอ้ไ oh ม่กอด G U s y z e M เธอตัวนี้สีชมพูสีชม,มพูกะปิกะปิกะปิเซตสองใครรับพี่แจ้งมาเลย พี่หลังจากวันนี้จะเป็นส่งวันพุธนะพี่นะเพราะพรุ่งนี้ก็ดังหยุดยุดเอ้ยไม่ใช่วะเฮชนเอ็มตัดไวเกินเฮนเอ็มพี่พรุ่งนี้ก็ดังหยุดนะพี่นะขออนุญาตพักผ่อนทําอัธยาศยิวหูหญิงอมสูบงีิลไซแอลแล้วนี่พี่ต้องซื้อดยูหละซื้อซักเซ็ตเถอะพี่นะคะเพื่อเป็นขวัญและกําลังใจให้กับพวกเราโอ้ยพี่ดูผ้าใหม่มาก ยกก้อนนะคะพี่นะคะหกพันเก้าครึ่งลูกสามพันห้าเป็นเล็กพันแปดเด้อพี่เด้อนะคะถ้าพี่ซื้อสองเซตก็เท่ากับสี่ิห้ากิโลนะคะไซส์สองเอลพี่ตัวนี้ชมโชว์ทุกตัวเห็นงานทุกตัวค่ะไปเรื่อยๆค่ะพี่อุ้ยพี่ <c oughs> <c oughs> จันที่มาอ่ะให้โอนเลยพันแปดพิมพ์แค่ว่าพันแดมาก่อนเนี่ยจบนันยูสองห้ากางเกงลำลองเอ้ยกางเกงอะไรนะหญิงเอวยังยืด อ้อมพี่จะเป็นลมมันสวยมากนี่คอตตอนเซตหนึ่งใช่ค่ะยี่พันแปดนะส่งธนาไมเลยพรุ่งนี้ถึงไหมวะธนาไมหยุดไหมเนี่ยลืมถามพี่อ๋อกินมากอ้อมเนาะเกินเบอร์มอุ้ยคุณแม่ดูดิโซ่เนี่ยสมกข้างพี่จ๋าพอดีพัดลมมันมันแรงมากอ้ยคุณแม่ดูจี้รบเป่คลินิก โรเป้คลินิกโรเป้คลินิกพี่จ๋าสวยมากอู้ยิงอ้อมพี่ได้ชีอินสีสวยมากอือหยขามมาหรอเนี่ยรอหญิงจึงมากเอวยังยืดเธอเซตสองจะพี่จา๋าแบรนด์แบรนด์ได้เรื่องแบรนด์มีบ้างแต่ว่าพี่ดูเป็นเซตเซตไปแล้วกันอเมริกันโฮลิกอุ้ยสวยมาก ขอแล้วน้องอ๋ยูนิโคเธอยูนิโครยูนิโคร,โครอันนี้แบนดโดนตัดวะ่ะฟรีไซส์แต่สีสวยมากพี่เอียงยืดอีลาสติกแพนพี่ดูสวยมากต้องเห็นไหม,ม,มคะะสัมากตอนนี้เราราวีวิวหนึ่งลูกเหลือสามลูกค่ะต้องขอท่องไว้ก่อนนะคะกระสานอชั้นแบบว่าชั้นสีคล้ายเกินอ,อุ้ยคอเอ้ยมันปลิวนะคะมันปลิว มันปลิวนะคะมันปลิวอุ้ยยังยื้ทั้งตัวเธอดูดิเกินไปไหมล่ะอือคุณพี่คุณพี่่ะได้ความสะอาดพี่คือใครที่เน้นผ้าสะอาดอะ่ะเล่นได้เลยนะพี่นะน้องเนาะใครที่เล้นเล้นเล้นโอ,อ้เล้นโอเคใครที่เล้น <laughs> เล้นลักลุอะไร <laughs> ใครที่เน้นผ้าสะอาดอุ้ยพี่เอิร์ธมิวสิกว่าพี่โกน เป็นพี่ตัวที่หล่นปก่ของพี่ทั้งหมดนะคะ t h i s i s a b o k h i s i s a b o k นี่ค่ะโชว์ทุกตัวเห็นงานทุกตัวจ้ะเธอได้ทุกตัวสมอข้างพี่ติ๊กมันตกตัวกี่บาทวะถ้าหกพันเก้าหารเก้าร้อยห้าสิบเอ้ยสามร้อยห้าสิบเธอกดเครื่องเรียกให้ฉันหน่อยสิเธออ j i r a หกันเก้าหารหกร้อยเอ้ยสามร้อยห้าสิบถ้าเบาเนาะหก0 0เก้าหารสามร้อยห้าสิบอ้ยคอตอลีนินโอ้ยพันแปดจ้า ตกต MM. ัว <Jin> ก <cción> ี่บาท19เจ๋งเป้งว่ารีวิวยากนิดนึงพี่พัดลมลมแรงจันท่มาออนไรอยู่เนยนท็อปไปทาไม้พี่รีวิวลำบากมากเลยลมแรงมากย่ายุ้ยดันรถออกหน่อยไม่ได้บอกดันรถออกหน่อยไม่ได้บอกนี่กระบะไม่ผู้เล่นจะให้ปิดประตูนะมันไล่ดูทรงไม่ค่อยออกลมแรง โอนเรียบร้อยคนสวยของเก้ี่ยเต็งกิวเวอร์ร h มันมังเกิลยังยืดเดออีลาสติกแพนอสูงสงียบไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้อันไหนเมื่อกี้นี่หรอพี่อเอ้นนั้นแบบเออใช่โอ้ยเองยืดเธอสวยมากกาวอะไรเออโอ้ยกาวเกวเหรอไม่เป็นไรไป มึงไม่เห็นกูหรอเสื้อึงลาอะมึงมเห็นบอกพิมพ์เสื้อกีลาแต่พอดีหอหีมันอยู่ข้างแม่ตกใจมากเลยลูกค้าก็น่าตกใจกูกอีกอะโอ้ยแบรนด์แหมะไซเอ็มสวยอะไรเบอร์นี้เอาถามจริงถามจิงมือยูนิคอมือหนึ่งอ,อมอกดกระดิ่งดิมายังไงวะเนี่ยมายังไงวะเนี่ยยูนิคอมือหนึ่งไซ์เอ็มพันเก้าร้อยเก้าสิบ พี่ดูดิมือหนึ่งวะ่ะโอ้ยมือหนึ่งว่ะแม,ม,ม่มือหนึ่งมือหนึ่งว่ะปิดพัดลมแล้วก็แล้วลมยังแรงอีกอโคตรใหม่เลยโอยเอายังยืดใช่จะ้ะโอ้โหพี่อเอายังยืดโอ้ย,อยพี่อ่ะอมาจากพี่โอ้มาต้อจมจารีวิวไว้แค่สองเซตนะพี่นะใครรับสีิบห้าโลล่างแจ้งได้เลยนะโอ้ยคุณแม่ะ่ะไป อันนี้แบรนด์นะนี่แบรนด์แม่จ๋าเมนูสวยมากปังมากนี่แบรนด์ทั้งนั้นเลยน้องหิงอ่อมนี่เลยปังมากนี่เซตสองคุณพี่กางเกงเอวยังยืดที่ลูกค้าถามหาเยอะมากเลยค่ะนะคะอีลาโอ้อีลาสติกแพนเธอสวยมากจ้ะอ๋ออ่อมเฮ้ยอุ้ยโทรตัวนี้อะไรวะนี่เป็นอะไรวะอ้อเหมือนพี่จะเป็นจีอูแล้วเปล่า สวยมากที่สุดไปโอ้ยอโอเคอีกสองตัวเหรอโอเคอือโอ้โหเดือดมันเบาเนาะประเด็นอมาเออจบท,ท,จบที่จบที่เมื่อกี้แม่นะคะเดี๋ยวจอมพรีวิวไว้เท่านี้แม่นะคะเดี๋ยวสปอยนิดเดียวนิดเดียวพอสวยจังเลยค่ะสวยมากผ้ามันใหม่พอผ้าใหม่นี้จบเลยไมสติก อุ้ยพี่ดูสวยเนาะสวยมากเลยพี่พี่ต้องโอ้พี่สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อหกสิบตัวได้อ่ะพี่พี่ดมดูโอ้ยอ่อมอุ้ยมาเห็นอ่อนอุ้ยจิวจิวแม่จิวจิวนี่คุณดมดูเห็นปะทรงๆนะสวยเนาะทรงโอ้ยจิวอีกแล้วแม่เออเฮ้ยเซตสามเดินเดียวพี่เนาะเห็นอ่อนอุ้ยมึงโอ้ยพียังยืดยังยืดไปไปไป แกดูที่ฉันหยิบดิโอ้สวยมากอืมโอ้โหพี่จ้าจยูอ้าวจียูเหมือนกันอุ้ยสวยกับกระโปรงอัดพลตดอ่านี่พี่กระโปรงแบบนี้เปิดไว้อยู่พี่เป็นกระโปรงนักเรียนนี่กระโปรงอัดพลิตนี่คือโปรงอัดพลีตพี่เก้าร้อยเก้าสิบหรือเก้าร้อยทวนเะเนี่ยอ๋เก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยเป็นกระโปรงนักเรียนอัดพลิตพี่นะคะเป็นแบบนี้อ่ะโอ้ยพี่จ๋าตัวนี้จียูปังมาก อพอแล้วพี่ลงรายแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้จะแบ่งเป็นเซตเล็กไว้ให้นะคะพี่ใครรับ45โลก็คือ2เซตรวมกัน <Hi S 1> แค่นั้นเองค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะพี่ซื้อหนูเลยหรือก็สั่งมสามก่อนที่สิงหาจะหมดขอบคุณจ้าโอ้โห oh.